สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรือบรรไดนะฮะ ตัวนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็ได้แนวคิดมาจากอ่าพี่ยุทธนะครับ พี่สลายุทธนะฮะที่เพชรบุรีนะครับ ไปหาพี่ยุทธมาพี่ยุทธทำเรือยิงปลากายนะครับ อ่า ผมก็ได้ไปดูแนวทางนะครับ แล้วก็เอามา ทำตามแกนะครับ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับพี่ยุทธนะฮะ เป็นคนที่คิดค้นทำเรือบรรไดเป็นคนแรกของประเทศไทยนะฮะ สุดยอดมากนะครับ ไม่รู้แกคิดได้ไง <laughs> แก้ว มาดูวิธีการทำ ก็ไม่ยากนะครับทำมีเรือมีเรือลำนึง เดี๋ยวจะบอก อ่ามูลค่าให้ฟังนะครับ เรือหนึ่งลำหกพันบาทนะครับ เรือหนึ่งลำ บันไดราคาสองพันแปดร้อยตัวนี้บันไดสูงสามเมตรนะครับ แต่ของพี่ยุทธแกจะใช้บันไดสองเมตร สองเมตรครึ่งหรือสองเมตรเท่าไหร่นี่แหละเจ็ดขั้นนะ แต่ของผมมันจะเป็นเก้าขั้น สิบกับตัวบนนู่น อ่า แล้วก็อันนี้สองพันแปดร้อยอ่า แล้วก็ตัวกันเคงครับตัวกันเคงตัวนี้หาซื้อได้ที่อ่าร้านอุปกรณ์กุ้งนะครับ ที่เขาเลี้ยงกุ้งนะครับ หรือว่าสั่งใน Shopee Lazada ก็มีนะฮะ ตัวนี้ ซื้อมาสองตัวตัวละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อ่า แล้วก็ท่อ ท่อกาวไนท์หนึ่งเส้นนะครับหนึ่งเส้นยาวสามเมตร วันนั้นผมไปซื้อ อ่าท่อแล้วก็เหล็กตัวนี้ เหล็กอ่าฉากรูนี่ รวมแล้วก็หกร้อยบาทนะครับอ่าส่วนตัวนี้ให้ช่างต้อมเชื่อมให้นะครับ ตัวนี้จะ อ่าเป็นอันแรกนะครับ ฉากมันจะเล็กหน่อยนึง มันจะไม่ถึงขอบเรือ อันนี้ผมก็เลยเอาค้อนตีให้มัน อ้าออกอย่างนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมีแก้ไขอยู่ เดี๋ยวจะให้ช่างต้อมเชื่อมใหม่ เพราะตอนแรกผมให้ช่างต้อมทำ อ่าผมไม่ได้วัดขอบเรือให้นะครับ ว่ามันกว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวแก้ไขเอาอ่าอันนี้เอาไว้อ่าล็อกกับเรือนะครับ เวลาใส่คานตัวนี้ล็อกทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า ส่วนตัวบันไดตัวบันไดนี่เราต้องใส่ ขาตัวนี้ยึด แล้วก็ให้มันพาดกับบันไดเอ้ยให้มันพาดกับเรือเรานะครับเพื่อไม่ให้บันไดมันโคลงเคลงนะ อีกข้างนึงก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ผมก็เอาอ่ายางตัวนี้มาใส่เพื่อให้บันไดมันแน่นนะครับ อ่า เรายืดบันไดออกให้สุดก่อนนะครับยืดให้บันไดออกให้สุดทั้งสองข้างเลยแล้วก็ค่อยเจาะนะครับ ตัวนี้ผมเจาะ เจาะแล้วมันโดนอ่า คาลิเบตตัวนี้กับขาตัวนี้ก็เลย ต้องเจาะสูงขึ้นหน่อยนึงนะครับตัวนี้เจาะสูงขึ้นแล้วก็เอาไม้รองแบบนี้นะครับอ่าก็ได้อยู่ อ่า ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเสร็จแล้วเนี่ยประกอบแบบนี้แหละ ที่เหลือก็เหลือไม้พายเรือแล้วก็สมอ มัดเชือกอีกสองตัวนะครับก็ออกไม้ได้แล้ว บันไดสูงสามเมตร นี่ ใส่กันเคง แค่นี้ อันนี้สามพันนี้ สองพันแปด อันนี้ สาม สามร้อยดีไปสามร้อยหกร้อยเป็นพันหนึ่ง งบประมาณนะครับในการทำเรือบันได จัดไปครับง่ายๆเดี๋ยวจะเอาไปลองดูกัน ที่อ่างเก็บน้ำ วันนี้ไม่ได้เอาไปนะวันนี้เจ็บขาอยู่ ก็ประมาณนี้ครับใครที่สนใจก็ลอง ศึกษาดูครับหรือว่าโทรไปหาพิยุทธก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอาเฟซพิยุทธขึ้นหน้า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 ให้ว่า ทักไปหาในเฟซแกเลย สุดยอดนะครับต้องให้เครดิตแกนะครับพิยุทธครับสุดยอด จัดไปพี่น้อง ขาทั้งสองข้างเนี่ยคือเอาไว้กันกันเครง กันเรือมันโคลงเครงซ้ายขวา อ่า ส่วนเรือก็ ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าเราผมไปขึ้นที่ราชบุรีมาแล้วนะครับแต่ว่าบันไดตัวนั้นจะเจ็ดขั้นตัวนี้จะเก้าขั้น ก็ สุดยอดเหมือนกัน คอยติดตามรับชมนะครับต่อไปเราไม่ต้องมีห้าง อ่าว่าตรงไหนไม่มีห้างอะไรเราเรือลงไปได้หมดเลย เราไม่ต้องไปรบกวนคนอื่นเขาเออห้างเรามีเป็นส่วนตัว จัดไปครับต้องให้เครดิตพิยุทธนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันพี่น้องใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันสวัสดีครับ